สบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนพี่น้อง สบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้อง ว่าอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศพี่น้อง วันนี้มาพบข้อกันอีก กับบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง วันนี้บ่าวจอยมาดักกุ้งพี่น้อง มาดักกุ้งพลอยพี่น้องนี่ อาหาร คลุกกับกะปิพี่น้อง นี่ ในดักพี่น้อง นี่บ่าวจอยสิใส่อาหารลงไปในนี่พี่น้อง แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปอีกพี่น้อง ตัวนี้ไว้กั้นสำรองพี่น้อง เอาใส่อาหารลงไป แบบนี้พี่น้อง ตัวนี้คือกันแบบนึงอีกพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ใส่นี้ พี่น้อง กั้นสำรองเพื่ออาหารเบิดพี่น้อง นี่พี่น้อง แบบนี้ แบบนี้คือกันพี่น้อง มาดักกุ้งนี่แหละในบ่อพักนี่แหละพี่น้องในบ่อพักแถวนี่แหละ แบบนี้แหละพี่น้อง ถอดใส่รถ เรียบร้อยพี่น้อง ไป ใส่น้ำกันพี่น้อง ถือกล่อง มึงใส่น้ำเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง ปักใส่อีกสี่แล้วพี่น้อง ไปพี่น้องถือกล่องย่างน้ำพี่น้อง ย่างออก โอ้ มีจุดหนึ่งพี่น้อง ถือกล่องลงมาน้ำพี่น้อง นี่ละ นี่ ใส่พี่น้อง ใส่ พี่น้อง ลึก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 พี่น้อง ในจุดหนึ่ง สองสองจุด สองไม้เลยพี่น้อง ถือไปอีกพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ใส่อีกในจุดหนึ่งพี่น้อง ไม่ได้ซื้อกล่องยัน ตั้งกล้องไว้เทิงพี่น้อง กล่องตกน้ำ เป็นบ่อพักพี่น้องบ่อพักบ่ได้เอายางลงดอกพี่น้อง ไปไปต่ออีก ไปพี่น้อง โอ้โหนี่แม่พี่น้อง มะม่วง มะม่วงนี่แหละของ ของเฒ่าแก่นี่แหละพี่น้องโอ้ดกเป็นดกพี่น้องมะม่วงโอ้ย ช่วงค่ำๆเด้อพี่น้อง ห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีพี่น้อง อีกวันหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ากุ้งมันมีอยู่พี่น้องกลางคืนเห็น เห็นอยู่พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายพี่น้อง เป็นจังไดก็ทารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้เช้า มื้ออื่นเช้าพี่น้องพรุ่งนี้เช้าพุ่นแหละ เป็นน้ำไรก็ทารุ่นเมืองน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่น้องหลังจากตื่นเช้ามาพี่น้อง ล้างหน้าล้างตาแล้วบ้วนปากแล้วพี่น้อง สิมา ย่ำ ที่มาย่ำเอ่อดักกุ้งพี่น้อง หลังจากใส่ไว้มื้อวานนี่พี่น้องมาไปเลยพี่น้องฮอดแล้วนี่ ลองมึง มันสิถือบ่พี่น้อง โอ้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 กล่องตกน้ำไปจักพี่น้อง บ่ถือว่าเป็นอาหารเขาอ่ะ
บ่แม่นอาหารปลาดุก
โอ้ เห็นอยู่ บ่หลายพี่น้อง มีมีมีอยู่พี่น้อง บ่หลายบ่หลาย แต่ว่าอาหาร บ่ได้เรื่องพี่น้องมันเป็นอาหารกุ้งพี่น้องบ่แม่นอาหารปลาดุก ดีๆพี่น้อง โอ้หลายอยู่พี่น้อง แสดงว่าคันอาหารดีๆสิเข้าหลายอยู่พี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ได้เรื่องได้เรื่องพี่น้อง ได้เรื่องอยู่ อืม อาหารบ่แม่นอาหารปลาดุกพี่น้อง ต้องอาหารปลาดุก เรื่องพี่น้อง ผ่าน อาหารอาหารบ่ได้เรื่อง พี่น้องลังหนึ่ง กำลังลังหนึ่ง ไปพี่น้องลัง ลังต่อไป เอาลังที่สอง สิบ่กล้องลงเนาะพี่น้องยันกล้องตก โอ้มีอยู่พี่น้อง หลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ หลังที่สองพี่น้อง เขาใส่ไว้เมื่อวานนี่เจ็ดพี่น้อง อาหารปลาดุกสิได้เรื่องอยู่พี่น้องก็เข้าหลายกว่านี้เขาว่า นี่บ่าวจอยทดลองซื่อๆพี่น้องอาหารกุ้ง กุ้งกับกะปิ อู้บรรยากาศก็ร่มแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เสียงใบพัดก็ดังแน่เด้อพี่น้อง ใบพัดบกกุ้ง พี่น้องสองหลัง อีก ห้าหลังพี่น้องไปะ หาไปเมืองตอนสรุปพุ่นแหละพี่น้อง มันจะเป็นแนวไหน สรุปตอนสุดท้ายพี่น้อง มาพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจอยไปลอกเก็บมาเบิดเลยพี่น้อง มาสรุปกันพี่นี่พี่น้อง นี่ มีโตอยู่พี่น้องมีมีอยู่แสดงว่าเขาอยู่พี่น้อง ได้อยู่พี่น้อง อู้หลายเติบอยู่พี่น้องผู้ เขาอยู่พี่น้อง น้องมีแต่กุ้งนี่ ได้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 พี่น้อง เอา บานนี้สิไปซื้ออาหารปลาดุกมาพี่น้องบานนี้ อาหารกุ้งมัน บ่หอมเขาว่ะ เชื่อ โอ้ย ใส่ละ อาหารตกบดว่ะ เทเอาพี่น้อง นั่นนั่น เป็นบ่อพักพี่น้อง บ่เอาหยังลง มีกุ้ง พี่น้องหลังนี่ โอ้มีอยู่พี่น้อง บ่หลายหลังนี่ถือบ่หลายพี่น้อง หลังนี้ถือบ่หลายพี่น้อง เก็บเอาอยู่นอกพี่ละพี่น้องเทเอา จังไว้พี่น้อง โอ้หลังนี้ก็มีอยู่พี่น้องบ่หลาย เป็นอาหารบ่ได้เรื่องเนาะพี่น้อง คุกอาหารบ่ได้ ต้องคุกเหนียวๆคือเขาเว้าพี่น้อง นี่ บ่จอยคุกสลับสลับอันนั้นชัวๆชัวๆซื่อๆพี่น้องเอ้ย สูตรใหม่ น้องมา อันนี้ปูพี่น้อง พอได้ก้อยอยู่พี่น้อง ถ้วยหน่อยนึงพี่น้องนี่ ได้ได้เรื่องอยู่พี่น้อง แสดงว่าได้ผลอยู่พี่น้อง พอได้ก้อยอยู่พี่น้องประมาณถ้วย อันนั้นถ้วยหน่อยนึงเลยพี่น้องโอ้ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ หากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้อง ไว้พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องสบายดี